หายตัว ulti ปุ๊บโบะช็อตนี้ต้องได้แล้ว โอ้เราไม่มี flicker นะ อันนี้เราลองทุบไปนะเฮ้ยนี่ช็อตนี้น่าจะได้นะ เห็นปะ เฮ้ยช็อตนี้เสี่ยงไม่ได้นะ เฮ้ยแต่ผมว่าผมไหวว่ะ แล้วเราก็ flick ออกเลยนะ เราก็ลองเล่นดูครับลองเล่นดูช็อตนี้แล้วก็ตีออกต่อ เดี๋ยวเราต้องรอล้วงสลิมนะครับ นี่ได้ครับผมตอนนี้ก็เป็นลิงนะคือฝั่งตรงข้ามเปิด draft อย่างนี้นะครับตัวที่เราเล่นได้ก็จะเป็นลิงนะครับหรือว่าลิงมูล่าก็ได้นะครับแต่ผมมองว่าลิงเนี่ยเล่นง่ายอยู่นะครับเราก็เลยเลือกลิงมานะครับเราจะได้เป็นลิง flicker นะครับแล้วส่วนพลังแฝงเราก็จะใช้เซตนี้นะครับเห็นไหมก็จะเป็น ดูดเลือด5เม็ดสปิริต5เม็ดนะครับแล้วก็ Rampage แล้วก็ Dragon Claw นะครับ rune เนาะ โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันที่ในเกมนะครับตอนนี้เราไปเจอกับ Florentino นะคือวิธีเจอฟอร์เรนนะครับเรามีโอกาสสู้มันได้ตอนเวล1นะแต่เราต้องคลินะครับถ้าเราไม่คลิเนี่ย เราก็จะสู้มันไม่ได้ เราก็จะสู้มันไม่ได้นะแต่ชิ้นแรกที่เราจะออกนะครับก็จะเป็นถุงมือนะสำหรับลิงนะครับถุงมือ แล้วเราจะรอตีฟอร์เรนนะครับถ้าคลิเราก็จะกดมันได้แต่ถ้าไม่คลิเราก็จะโดนมันกดแต่ผมแนะนำตีให้โดนคลิปด้วยนะครับเราจะได้เวล2ก่อนถ้าเราเวล2ก่อนแล้วฟอร์เรนเวล1เนี่ย เรามีโอกาสกดมันได้นะครับ นี่ นะแล้วเรากระโดดรอก่อนก็ได้นะครับโดดรออ่ะ มาไหม ทุบแล้วก็โดนไปหนึ่งทีนะครับคลิ แล้วก็รีบ ทุบเห็นไหมแค่นี้เราก็กดมันได้แล้วก็แบบ ระหว่างที่มันตัดคลิปนะครับเรามาตีตัวเล็กก่อน เราอย่าไปสู้มันต้องๆนะครับเราต้องใช้ step ออกจุกเข้าจุกออกนะครับเราก็ดู minimap นะครับเพื่อนเราโดนเวทอยู่เราอาจจะไปเติมก็ได้แต่ดูละ ไม่น่ามี fight ใหญ่อะไรนะครับแล้วก็ที่เดิม potato นะก็ระหว่างนี้ก็พยายามอย่าเข้าสุดละเพราะว่าฟอร์เรนเวล2แล้วเรามีโอกาสโดนมันลำได้นะครับ เดี๋ยวมันจะลำเซิร์ฟเห็นไหมมันก็ตั้งใจจะกดเราอยู่ นี่แน่ เราอย่าไปสู้กับมันตรงๆนะเพราะว่าฮีโร่เราสู้กับมันตรงๆไม่ได้นะครับฟอร์เรนนะ เอ๊ะถ้าป่ามาอย่างนี้เรามีโอกาสเล่นได้นะครับ ป่าเหมือนอยากได้นะแต่ก็เงียบเหงานะเพราะว่าฟอร์เรนเขา safe ช็อตนี้เงียบเหงาเลยนะครับ โอเคแล้วเราชิ้นต่อไปเราจะออกเป็นรองเท้านะเพราะว่ามังกรจะเกิดแล้วเราต้องรีบเคลียร์ก่อนฟอร์เรนคือตอนนี้ฟอร์เรนคิดว่า คีล่ามันอยู่ล่างนะครับมันเลยกลัวมันต้องมัน safe เราก็ต้องรีบไปบนแล้วตอนนี้เราเคลียร์ก่อนเติมก่อนนะครับหน้าที่ของ offlane นะ เราอาจจะติ๊กบวกได้เลยนะครับเพราะว่าเรามี5-4นะเราก็กำลังไปนะครับตอนนี้เรามี flicker ได้ กระโดด flick หรือว่า skill 1 flick ไปนะครับก็สามารถทำได้ เรามันหมุนก่อนแล้วก็ทุบ แล้วเราก็ออกเลยนะตอนนี้เราอย่าเล่นแล้วนะครับ ฟอร์เรนมากระโดดหลบ ulti หายตัว พูดแต่ก็ตายอยู่ดีครับสวัสดีครับพี่น้อง ก็ถือว่าช็อตนี้ก็ ไม่ได้ไม่เสียนะครับนะตายได้3เสีย3แต่ถ้าตัวนี้ตายจะไม่คุ้ม แต่น่าจะแตกฝันดีครับตอนนี้เสีย4ได้3ก็ไม่คุ้มนะครับ แต่สำหรับเรา สำหรับลิงก็คุ้มนะเพราะว่าเราได้คิวตัว อะไรนะ ได้คิวป่าเขานะครับเราได้เงินด้วย ตอนนี้ timing ป่าเขาน่าจะอยู่ buff ฟ้านะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาจจะต้อง save หน่อย เพราะว่าเมื่อกี้เขาตายนะเขาอาจจะฟาร์มเขาอยู่บนนะ โอเค เราไม่ต้อง save ละ เหมือนเดิมครับเคลียร์ก่อนเติมก่อนนะตอนนี้บนอาจจะมีไฟยาวนะครับเพราะว่าดูการเติม แล้วก็รีบวิ่งไปเลย เรารีบวิ่งไปเลยนะครับปูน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 แต่ไม่ทันนะครับ ไม่ทันเราอาจจะมาดักตรงนี้ก็ได้แต่ฝั่งตรงข้ามเห็นนะแล้วก็แค่มาแท็กกลางนะครับหาเงินก่อน พยายามเข้าสุดไม่ได้นะตอนนี้ เรารีบ เนี่ยครับ ตอนนี้เขาน่าจะเอา Dark Slayer นะตอนนี้ฟอร์เรนหายไม่ Dark ก็แดง ไม่เอาสักอย่างเลยวะ หายตัวแล้วทุบไม่เอาดีกว่ามาเคลียร์คลิปก่อนละกัน ชิ้นต่อไป เราจะออกเป็นคลีก่อนละกันนะเกมนี้ แต่ที่ผมไม่อยากออกคลีเท่าไหร่นะอยากออกมุลามเจาะเล็กมาก่อนวะ ออกเจาะเล็กมาก่อนละกัน นะ คือมันเป็นสายเกาะหมดเลยนะครับ แล้วก็รีบเคลียร์เลย แล้วก็รีบไปเติมเพื่อนเหมือนเดิมนะครับเคลียร์แล้วก็เติมเคลียร์แล้วก็เติมตอนนี้เรายังไม่ค่อยโหดหรอกตัวเราเดี๋ยวเราได้ของก่อนช็อตนี้เหมือนจะสวยอยู่นะ เพราะว่า หายตัว อติปุ๊บโบ หายตัวฝันดีครับพี่น้องตอนนี้เราก็แกล้งไล่นะเราฆ่าไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เรารีบไปเคลียร์ล่างเลย เคลียร์ล่างแล้วก็เติมเหมือนเดิมนะตอนนี้ เพราะว่าฟอร์เรนจะเกิดละนะครับเอาป้อมล่างไม่ทันหรือว่าจะเคลียร์ล่างเอาตัวเล็กนี้เพื่อเรียกการเงินเรามา เนี่ยเราเคลียร์เนี่ยเราได้จอดเล็กแล้วผมจะขึ้นเป็นจอกขึ้นเป็นคลิกก่อนละกันนะ แต่ปกติผมจะ ซื้อถุงมือแค่3ช่องนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเสียสล็อตไปนะมันต้องรอเงินถึง 1,500 เลยถึงจะได้คลิกนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ดวงเราดีนะครับผมเป็นคนมีบุญนะ ตอนนี้ฟอร์เรนน่าจะดักพุ่มนะครับแล้วก็ ไม่ต้องใช้หมดนะ skill ทุบแล้วก็ออกก่อนนะครับไม่ไหว ลำสู้ไม่ได้ เดี๋ยวโดนมันเซิง ตอนนี้ฟอร์เรนหายเราติ๊กให้เพื่อนก่อนนะครับ เพื่อนจะได้แบบระวังตัวนิดนึงนะเราก็ติ๊กให้เพื่อนก่อนว่าฟอร์เรนหายนะ ติ๊กให้เพื่อนอย่างนี้ด้วยก็ดีนะครับ เพื่อนจะได้แบบหายตอนนี้ฟอร์เรนหายเนี่ยเราก็อุ๊ยนี่ไง คือตอนนี้ถ้าได้ให้เดานะครับเวเลสน่าจะมา gank ล่างนะครับเมื่อกี้เขาอยู่ตรงกลางนะไม่รู้เขาจะมาเติมล่างหรือเปล่านะครับแต่ผมว่ากลัวเขามาเติมอยู่เราต้อง save นะ ต้องดู map เยอะๆโอเคเขาน่าจะเอา dark เวเลส นี่ไงเวเลสเอา dark อยู่ครับเพราะฉะนั้นข้างล่างมี2ตัว เราต้อง save แต่ตรงกลางเนี่ยอาจจะต้อง ติ๊กให้เพื่อนหน่อย เพราะฟอร์เรนหาย โอเค ตอนนี้ก็รออย่างเดียวนะครับ นะตอนนี้เราเกมตามละเราก็รอเคลียร์ช้าเลย พยายามจะใช้ skill หมดครับไม่งั้นเดี๋ยวถ้าฝั่งตรงข้ามเปิดเราจะไม่มี skill หนีนะ Wave นะเราต้องรอเคลียร์ wave นึงนะ wave เข้าชนละ แต่เกมนี้ฟอร์เรนเขา ออกไปดีก่อนว่ะ ลองทุบดู โอ้ไม่คลิกเลยนะ เรามี flicker อยู่นะ โอ้มันลำฟรีดิ เขาไม่ได้ออกของกันเราเยอะนะแล้วก็แบบลองเล่นดูได้ เขาออกเป็นกันเวทก่อน ตอนนี้ก็โอ้โหกลางน่าจะแตกสแลกขาดนะครับ เราต้องนู่นเลยอะรอมีสลิกสติงเลยนะครับถึงจะแบบเล่นอุ๊ยโดนเวนอมแน่นอน หายตัว2รอบปุ๊บ flicker ดอกปะเนี่ย flicker หนีเลย โอ้โห แล้วงี้ใครสวย เราต้องรอ late อย่างเดียวนะครับตัวเราแม่งต้องแบบมีสลิกสติงนู่นแหละถึงจะเล่นได้ตอนนี้รู้สึกว่าเกมตามยับเลยครับเลน ป่าก็โดนยับเลยตอนนี้ 1-4 ไม่รู้ว่าจะถึง late ได้ไหม เลนล่างแตกยัง ไปรอด้วยซีเนียลซีเนียลรอด้วยเพื่อน ตอนนี้ต้องรออย่างเดียวนะครับเราต้องรอเวลาให้เรามีของอย่างเดียวนะแม่งถ้าฝืนเล่นเฮ้ยจอดนี้ต้องได้แล้ว โอ้เราไม่มี flicker นะ เฮ้ยมันจะโป๊กทางนี้ต้องออกทางนี้ ตอนนี้เราเล่นไม่ได้แล้วนะครับเราต้องค่อยๆเล่นอย่างนี้นะครับแล้วก็รอ late แล้วก็ล้วงให้เพื่อน พอเราล้วงให้เพื่อนเสร็จเราก็จะมีโอกาสยื้อ late นะครับแต่ถ้าล้วงไม่ได้เนี่ยฝั่งตรงข้ามเกิดมาเนี่ยปุ๊บเรามีโอกาสแพ้สูงมาก โอ้โหแล้วโดนด้วยโอ้โหโคตรโชคร้ายเลยไม่ได้ดู
Dodging is futile.
โอ้โห หอกจ๋า เต็มหัว ตอนนี้เราต้องมีสลิสติงนะครับเราถึงจะมีโอกาสทุบ carry ตายนะ คือ carry เขาเงิน 7,000 นะครับตอนนี้ป่าเราเงิน 5,000 ต่างกัน 2,000 เยอะมาก เราต้องหาจังหวะดีๆล้วงแบบ ฆ่าให้ได้แล้วก็ถอยฆ่าถอยเพื่อยื้อ late นะ อันนี้เราลองทุบไปนะเราออกได้นะครับเราก็เลยกล้าเล่นแล้วก็ช็อตนี้ได้ทาร่านะการที่เราได้ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามอย่างนี้เราสามารถยื้อ late ได้ด้วยนะครับ คือถ้ามาตายอย่างนี้ตอนนี้เราได้สลิปสติงละแต่ผมก็ยังไม่มั่นใจใน damage นะเพราะว่าเรายังไม่มีเจาะเกาะนะ คือต้องได้เจาะเกาะถ้าจะให้ดีถ้าจะให้ชัวร์ต้องดาบแดงนะครับจะล้วงพวก carry ตายนะ ตายแบบจริงๆอะ แต่เวเลสไม่ค่อยกลัวครับตอนนี้ผมกลัวแค่สลิม น่าจะดักตรงฟ้าหรือเปล่านะนี่เห็นไหมโอ้โหเดาถูกว่ะ เราอยากเข้าใกล้เวเลสเยอะนะครับมันจะเวนอมเล่นนะ ตอนนี้เลนกลางบวกนะฟอร์เรนเขาหิวนะแล้วก็ อาจจะไปเล่นได้ ไม่ถึงนะ คือเมื่อกี้ฟอร์เรนเขาเหมือนจะลงล่างนะครับถ้าเขาลงล่างเราก็จะได้ kill นะแต่ไม่รู้ลงหรือเปล่า หรือไปเติมเลือดโอเคไปเติมเลือดนะ โอเคไปเติมเลือดละเดี๋ยวเราทำ wave ล่างก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ดูตรงกลางเรามีโอกาสเล่นได้นะแต่แม่งมองไม่เห็น map นะผมจะไม่เสี่ยงเข้าไปแล้วกัน ถ้าอยู่ตรงนี้ก็พอละ นะครับเมื่อกี้เห็นเฮ้ยนี่ช็อตนี้น่าจะได้นะ เห็นปะ เฮ้ยช็อตนี้เสี่ยงไม่ได้นะ เฮ้ยแต่ผมว่าผมไหวว่ะ แล้วเราก็พลิกออกเลยนะ อุ้ยไม่รอดอยู่ดีครับก็คุ้มอยู่ช็อตนี้ ตอนนี้เราได้มุลาแล้วนะครับตอนนี้ก็จะไปเริ่มเป็นช่วงเวลาของลิงแล้วนะ ตอนนี้พอเราเกิดแล้วเราก็ดู minimap นะครับผมว่าเราจะไปเลนไหนนะตอนนี้ผมก็ยังลังเลอยู่ถ้าเราไม่รู้จะไปเลนไหนเราควรไปเลนกลางก่อนมันจะได้โยกไปบนล่างง่ายนะ แต่ล่างเนี่ยผมจะไม่รู้สึกว่ามันไปไม่ค่อยได้เลยนะครับ นี่ปุ๊บ เราจะมาทำเลนบนก่อนนะครับทำเลนบนให้สูงก่อนรอด้วยเพื่อนรอด้วยรอด้วยรอด้วย สวย โอเคตอนนี้เลนล่างเนี่ยเพื่อนอาจจะต้องไปโฟกัสเล่นหน่อยพยายามหาตัวหลังนะ เฮ้ยได้ว่ะช็อตนี้ ทาร่าเดินแปลกๆหน่อยนะก็โดนไปนะครับ เราเข้าสุดไม่ได้นะเราไม่มี skill หนีนะครับตอนนี้ เราต้องแบบรอ skill นะ คือจะไปเล่นกับฟอร์เรนต้องมี ulti เราถึงจะกล้าเล่นนะ เราก็ลองเล่นดูครับลองเล่นดูช็อตนี้แล้วก็ตีออกต่อ ช็อตนี้เราไม่มีเลือดนะแต่กดดันกลางไม่น่าได้แล้วเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย มีถึง3ตัวนะ creep เหลือนิดเดียวเราอาจจะมาดันล่าง สัก wave 2 wave แล้วก็อาจจะต้องไปดันบนต่อนะครับเพราะว่าเพื่อนไม่น่าไปดันบนเพื่อนน่าจะกลับมาเอา Dark Slayer แต่ถ้ามีคนดันบนแล้วก็ อยู่ในล่างก่อนก็ได้แต่คิดว่าเราควรไปแหละ เดี๋ยวเราไปบนแล้วกันนะครับ เราติ๊กให้เพื่อนหน่อยนะเวลาบางทีเพื่อนไม่ได้ระวังนะครับว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยเพื่อนจะได้ระวัง
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้ระวังเขาอาจจะอยู่ตรงพุ่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นเสี่ยงเพราะฉะนั้นเราต้องหารอตัวโผล่จริงๆเขาเอา Dark นะ เดี๋ยวเราต้องรอล้วงสลิมนะครับ โอ้โหดอกนี้ไม่คลี โอ้สวยแน่เลย โอ้ไม่คลีดอกนี้พลาดเองนะครับช็อตนี้โอเคตอนนี้เราเกิดแล้วเพื่อนอยู่ล่างเยอะนะครับเราจะไปเคลียร์กลางหรือไม่ก็ไปดันบนนะครับ แต่ช็อตนี้ผมจะไปดันบนนะเพราะว่ามันมีมันม่วง2อันนะครับ wave มันมีโอกาสดันสูงนะ เราให้เพื่อนเล่นไปก่อนนะครับยังไงดูเหมือนเพื่อนไหวอยู่แล้ว เราก็ไปเคลียร์ก่อนนะครับชิ้นต่อไปเราออกเป็นตายเกิดเลยนะ
Your team has destroyed a tower.
โอเคสัก wave หนึ่งนะครับนะ wave เราทำ wave สูงเราค่อยไปเล่นกับเพื่อนนะครับจะได้สบายใจ แล้วตรงนี้ตรงกลางบวกนะครับเราต้อง wind walk เข้าไปเนียนๆเนียนๆ โอ้ยมันเปิดตากับผมทำไมเนี่ย Dark จะเกิดนะครับอาจจะต้องติ๊กให้เพื่อนได้หรือว่าเรากลับมาเอา Dark ได้ ติ๊กให้เพื่อนแบบบางทีเพื่อนอาจจะลืมดู Dark ตอนนี้เราได้ป้อมล่างนะเวนอม
Your team has destroyed a tower.
สลิมน่าจะเช็คของตรงนี้นะครับคิดว่านี่ไง เดี๋ยวเราจะหายตัวเข้าไปนะถ้ามันเคลียร์ creep นะครับถ้ามีตัวเคลียร์ creep นะ ว้าโยนดิสัตว์โยน แต่เราสวนได้นะช็อตนี้ ไม่เป็นไรแต่โยนนะช็อตเมื่อกี้ ผมโยนผมแม่งกะจะแลกเลยเฮ้ยเรา เดี๋ยวรอ ulti นะผมถึงจะเข้านะตอนนี้ไม่มี ulti ผมก็ยังไม่ชัวร์ว่ะ แล้วเอาลิเลียนะช็อตนี้ลิเลียมานะ โอ้มันรู้ว่า คือถ้าช็อตเมื่อกี้แม่ง เวเลสยังไม่ตายนะครับลิเลียเดินมาผมได้ลิเลียเลย โอเคตอนนี้น่าจะจบแล้วแหละผมว่า เดี๋ยวเราพยายามโฟกัสสลิม หายตัว
Your team has destroyed a tower.
แข่งนะ ว้าวเอาต้มเลยละกัน <laughs> ไอ้ยี่โยนไป2-3 ช็อตเลยว่ะ เป็นไงครับผมทุกคนแนวทางการเล่นลิงของผมนะครับนะหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย แล้วเกมนี้เราก็ที่2ไปนะครับตอนนี้ก็ นี่นะครับก็ นี่นะก็ตามนี้นะ damage นะครับผมก็มันก็ ไม่เยอะอะไรหรอกนะเพราะว่าเราเป็นลิงเราจะ ไป fight ตรงๆก็ไม่ได้นะครับแล้วก็นี่ก็คือแนวทางการเล่นลิงชนกับ Florentino นะการอ่านแบบการอ่านเกมก็จะประมาณนี้นะ